ร้านที่จองล่วงหน้า 3 เดือน สดชื่น
Tangtang Channel
ก็คือแปลกใจนิดหน่อยว่าเรามาที่ไหนกันนะคะ วันนี้ tangtang พาทุกคนเอ้ยยังไม่ได้เปิดรายการเลยหุยนึกว่าห้องเชือด หุย อันนี้คือแบบนึกว่าหลอกมาเชือดแล้วนะ เราต้องไปทางไหนต่อ
ทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหวสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Tangtang Channel วันนี้ค่ะจะพามากินร้านที่จองล่วงหน้า 3 เดือน
3 เดือน
จองไว้ตั้งแต่เดือน 7 แล้วเนี่ยก็คือเดือนตุลานะ ก็คือเพิ่งได้มากินนะคะ ร้านนี้ก็คืออยากทำแต่ไม่อยากกินนั่นเองค่ะ ก็เข้ามาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงนะ แล้วพอตอนเนี้ยเราเข้ามาอยู่ในโต๊ะแล้วก็คือครัวอยู่ข้างหลังเลย ระหว่างเรารอนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังก็คือที่เนี่ยน่าจะเป็นคอร์สเมนูนะ แล้วตังก็เคยเห็นแบบว่ารีวิวทางอินเทอร์เน็ต แต่ไม่เคยอ่านจริงจังว่ามันเป็นแนวไหน มันอยู่สถานที่ไหน รู้แค่ว่าทำโดยเชฟบิ๊ก หรือกิ๊กวะ นั่นแหละ แต่คือแบบได้ยินมานานว่าแบบเอ้ยมันมีร้านนี้อยากทำแต่ไม่อยากกิน ซึ่งไม่เคยรู้แบบ detail เลยนะคะ วันนี้มาก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันมีคอร์สอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วรสชาติเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่
บิ๊กนะครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรก ๆ ในรอบ 2 ปีกว่านะครับที่ <laughs> โดน cancel เยอะนะ ก็เหลือลูกค้าแค่นี้ โควิดมันกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มี 6 คอร์สนะ5คาว 1 หวานนะพอมันเป็น traditional French เนี่ยพอชั่นมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ฉะนั้นอยากให้คุณผู้หญิงนะที่กระเพาะเล็กๆนะเหลือจะซุปสัก 30%นะครับ จะได้ไปต่อไหวนะ
มาแล้วค่ะสำหรับจานแรกเป็นทูน่านะทุกคน มันจะมีไอ้ก้อนๆขาวๆที่แบบเย็นๆเปรี้ยวๆอ่ะ <laughs> แล้วก็มีความเย็นๆความเค็มๆเปรี้ยวๆ เดี๋ยวลองชิมมะเขือเทศ จริงๆปกติเป็นคนไม่กินมะเขือเทศนะเนี่ยแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคกินได้ เนี่ยไอ้สีขาวๆตรงเนี้ยมันจะแบบเย็นๆเปรี้ยวๆตัดเลี่ยน
ไม่ มอเลเราโชว์ความเป็นมอเล ในโรงแรมอะ ดูทิศมาเลยด้วยนะครับ
แต่ทูน่าเขาดีนะ
ทิศมาเลย ให้มัน
อันนี้ด้านในจะเป็นทูน่าทาท่า อร่อย มันรู้สึกมันกินแล้วแบบสดชื่นอะ สำหรับจานนี้ชอบ อร่อย ให้คะแนน 8.5 tangtang
ผ่านไปแล้วเนื้อแน่น ข้างในดูแน่น แล้วก็ชมพู rosé perfect temperature แต่ว่าละลายในปาก
มาค่ะ กับอันต่อไปฟัวกรานะ จริงๆ อันเนี้ยเป็นอันที่ <laughs> เห็นแล้วนึกถึงที่นี่มากเลย เหมือนแบบเป็น signature ของเขานะคะ แล้วเมื่อกี้เชฟบอกว่าจะต้องตัดแบบ กินให้ครบทุกชั้น
วันหลังให้ทานเหล็กพี่อันนี้มันไม่ได้ดีไซน์ให้โดนความร้อน
เหมือนมันไม่ค่อยเลี่ยนนะ ปกติฟัวกราแบบบางที่จะแบบกินแล้วเลี่ยนๆ อันนี้รู้สึกแบบมันไม่เลี่ยนอ่ะ อร่อย แบบเมื่อกี้กินตรงขอบๆมันยังไม่ค่อยแบบชุ่ม พอกินตรงกลางมันเหมือนแบบความชุ่มๆมันไปอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วก็กินกับผัก กับตัวถั่วแล้วคือแบบเฮ้ยมันไม่เลี่ยนมันไม่มันเยิ้มแบบเหมือนฟัวกรา ทั่วๆไป ปกติตังอาจจะไม่ค่อยชอบกินฟัวกราเพราะตังรู้สึกว่ามันเลี่ยน เพราะปกติเขาจะต้องกินกับมะม่วงสุกใช่ป่ะเพื่อตัดเลี่ยน ซึ่งตังอ่ะเป็นคนไม่กินมะม่วงสุกไง ตังก็เลยจะไม่ค่อยกินฟัวกรานะคะ แต่อันนี้คือแบบเฮ้ยมันกำลังดีอ่ะ มันไม่เลี่ยนอ่ะ ซึ่งตอนก่อนเริ่มคอร์สอะเชฟก็บอกว่าที่เนี่ยมันจะ portion ใหญ่นิดนึงใช่ป่ะ ไม่ได้เหมือน fine dining ที่อื่น เพราะฉะนั้นแบบถ้าเป็นผู้หญิงที่กินน้อยๆ ก็ไม่ต้องกินหมดก็ได้ ให้เหลือไว้ 30% ทุกคนคิดว่า tangtang จะเหลือไหม <laughs> ลองสังเกตว่าถ้าเมนูไหนอร่อยแล้วแบบละมุนละมุนอ่ะ เวลากินจะต้องแบบหลับตา อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งจานที่รู้สึกว่าละมุนแล้วต้องหลับตา เมื่อกี้เชฟบอกว่าตัวหอยเชลล์เนี่ยมันจะเป็น undercook อยู่อะค่ะ ก็คือยังแบบไม่ได้สุกดี ข้างในมันจะยังเย็นๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเจาะลงไป แล้วก็ให้น้องหอยเนี่ยลงไปสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น
To infinity and beyond!
เหมือนภูเขาไฟเลย นี่ไงแล้วพอน้องโดนความร้อนใช่ป่ะ น้องก็จะสุกพอดี กินเหมือนซุปข้าวโพด ส่วนข้างบนนะเชฟบอกว่าเป็นการ caramelize โดยเนยสีน้ำตาล เราจะไม่ทิ้งหอยไว้นานมากแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามัน overcook เนี่ยมันก็จะสุกเกินไปอีกเช่นเดียวกัน ทุกคนคิดว่าร้อนไหมคะ <laughs> ไม่กล้ากินเลย ร้อน หอยดีมากเลยอ่ะ
ตรงนี้มันแตก
หอยดีมาก นุ่มแบบนุ่มมาก ร้อน ถ้าสมมติทำเป็นครัวเปิดแบบเนี้ย จะเป็นแบบ Hell Kitchen อะ
Touch that!
Yeah, it's cold.
Touch it! Touch.
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
นะครับ on top ด้วยกุ้งลายเสือด้านบนนะครับ อันนี้จากกระบี่นะครับภูมิใจมากๆนะครับ จงใจ undercook นะครับ
อ๋อ คือมาจากเส้นแบบนี้เหรอ แล้วก็มาต้มจนเป็นแบบนี้ทุกคน
หนึ่งตัว
แต่ความพีคคืออะไรคะ คือลืมไปว่าตัวเองอะแพ้กุ้ง ก็เลยไม่ได้บอกเขา บอกเขาแค่ว่า คือปกติเวลาสั่งอาหารเนี่ย เขาก็จะถามว่าแบบ เอ้ย ไม่ทานอะไรคะ แพ้อะไรคะ เราก็บอกไปว่าแบบ อ๋อ ไม่ทานเบอร์รี่ค่ะ เป็นข้อเดียวที่โน้ตไป แล้วก็ พอเสิร์ฟมาก็แบบ อ้าว ลืมว่าเพิ่งแพ้กุ้ง แต่ว่าแพ้ไม่เยอะมาก ก็ไม่เป็นไรทุกคนกินไปก็จะแบบปากเจอๆ เซ็กซี่
What?
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแพ้ไหมตัวเนี้ย อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็น signature แบบ เห็นแล้วจะนึกถึงร้านเนี้ย
เสียทิ้งไว้
กุ้งดีมาก
แต่ขอเดี๋ยวพักเลย
เพราะตอนนั้นไปลองกิน lobster มาก็คือไม่แพ้ อันนี้อาจจะเป็นกุ้งแพ้ ถ้าถามว่าอร่อยไหม ก็คือ แทบจะเลียจาน
นะครับแอดอยากทำไม่อยากกิน YAK Beef Wellington
มาแล้วกับ signature ของที่นี่นะคะ ก็คือ Beef Wellington แล้วคือไม่อยากจะคุยก็คือคุยนะไม่ได้เป็นรูปหัวใจ เห็นไหมได้เป็นรูปหัวใจ คือตอนแรกก็นึกว่าแบบเฮ้ยเชฟตั้งใจทำเป็นรูปหัวใจหรือเปล่า แต่พอดูจานอื่นก็แบบไม่เป็น แสดงว่า มีใจให้เรา พอกัดไปคำแรกมันเหมือนแบบเป็นของหวานเลยอะเหมือนตัว pastry ตัวแป้งข้างนอกมันแบบมันเหมือนแป้งของหวานแต่พอไปเจอเนื้อก็แบบเฮ้ยมันมีความหวานแต่มีความเค็มแต่มีความเป็นเนื้อแล้วเนื้อก็นุ่มมาก อันนี้เหมือน white chocolate ปะ มันคือ มันบดนะทุกคน คือเมื่อกี้เชฟบอกว่ามันบดเนี่ยคือเป็นสูตรแบบที่เชฟไปเรียนมา2 ปีอะแบบไปทำที่ร้านแล้วก็ไปขโมยเขามา <laughs> ไม่ได้ไปขโมยไปเรียนรู้มาจนมันเนียนมากๆ นึกว่าใช้วาลานี่อะเนี่ย เนียนมาก <laughs> ขายของ มันเนียนมันแน่นแต่มันเบา คือแบบ
เอาลิ้นดุนใช่ปะไม่มีความเป็นก้อนของมันฝรั่งเลยอะคืออย่างบางร้านมันยังมีแบบ มีความแบบเป็นก้อนมันฝรั่งนิดนึงแต่นี่คือแบบเนียนมาก
อ๋อแล้วเชฟทำมันบดให้มันเนียนขนาดนี้ได้ไงคะไม่เจอแบบตัวเนื้อมันฝรั่งเลยอะค่ะอ๋อเชฟไม่ได้ใช้มันฝรั่งเชฟใช้แป้ง ตอนนี้ก็คือจบไปแล้ว 5 คอร์สนะคะ ซึ่งก็คือมีของคาว 5 คอร์ส แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นของหวานอันสุดท้ายแล้ว ซึ่งก็บอกเลยว่าอิ่ม อิ่ม ก่อนหน้านี้ที่เชฟบอกว่าผู้หญิงอ่ะไม่ต้องกินหมดทุกจานนะ เพราะว่า portion มันใหญ่ หมด หมดทุกจาน <laughs> หมดเกลี้ยง เดี๋ยวเรามาลองดูของหวานอย่างสุดท้ายกันว่าจะเป็นอะไร แต่ตอนนี้คือแบบขึ้นมาถึงคอแล้วนะ
ข้างหลังนะครับ มีเป็นโยสุเยลลี่
จาดาอันนี้ก็คือของหวานนะคะ ซึ่ง tangtang บอกไปว่า tangtang ไม่กินเบอร์รี่ ก็เลยได้มาเป็นแอปเปิลเขียวแทน ซึ่งถามว่าแอปเปิลเขียวกินไหม <laughs> ก็ไม่ค่อยกินเหมือนกัน คิดว่าน่าจะแบบเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวแบบล้างปากเลยอ่ะ ตอนนี้คือแบบ beef Wellington อยู่ตรงเนี้ย คือตังนึกว่ามันจะเปรี้ยว แต่มันไม่เปรี้ยว มันสดชื่น
ไปละ
แล้วแบบมันมีถั่วพิสตาชิโออ่ะ มาเสริมความมัน ขอบคุณค่ะ แต่เขา train พนักงานน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> คือแบบทุกคนแบบทั้งแม่บ้านล้างจานผู้ช่วยเชฟทุกคนก็คือแบบสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ด้านล่างเขาก็เป็นโรงพิมพ์นะทุกคน ตอนเราเข้ามาเราก็งงๆนิดนึงว่าอ้าวนี่คือร้านเหรอตอนแรกหาร้านไม่เจอแต่แบบ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโรงพิมพ์นะคะ ก็จริงๆตังก็ไม่รู้ประวัติอะไรหรอกเนาะแต่ว่าก็ทำความเข้าใจเองว่าที่บ้านอาจจะเป็นธุรกิจโรงพิมพ์อะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าตัวเชฟบิ๊กเองก็คือมีความชอบมีความใฝ่ฝันว่าแบบอยากจะเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยประยุกต์เอาห้องหนึ่งในบ้านส่วนหนึ่งในบ้านมาทำเป็นร้านอาหารนะคะอันนี้คิดเอาเองเป็นตุเป็นตะเลยนะไม่ได้รู้ประวัติแต่อย่างใด <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแบบข้อคิดที่ว่าแบบเฮ้ยไม่ว่าเราจะมีเขาเรียกอะไร background ยังไงมีพื้นฐานยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราแบบชอบจริงๆแล้วเราแบบ fight เพื่อมันสู้เพื่อมันพยายามเพื่อมันมันก็อาจจะทำได้ค่ะ ไม่ใช่ไหนนะเดินลงบันไดเหนื่อย <laughs> โอเคทุกคนนี่ก็คืออยากทำแต่ไม่อยากกินนะคะจริงๆจะถามเชฟแต่ว่าไม่มีจังหวะเลยว่าทำไมต้องตั้งชื่อร้านนี้อยากทำแต่ไม่อยากกินคือตัวเองไม่อยากกิน เพราะว่ามันไม่อร่อยเหรอหรือว่าไงหรือว่าทำกินจนเบื่อแล้วก็เลยแบบอยากทำให้คนอื่นกินบ้างตัวเองไม่อยากกินแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากทำแต่ไม่อยากกินซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งเปิดอีกอันนึงใหม่เป็นแบบอยากย่างบายอยากทำแต่ไม่อยากกินนะนั้นก็น่าจะเป็นพวกแบบสเต็กย่างหรืออะไรเงี้ยตังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะวันนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้าสรุปรวมทุกอย่างเลยนะตังให้ 8.5 tangtang สำหรับตังอะถ้าแบบอยู่ดีๆถามว่าแบบชอบจานไหนที่สุดอะจริงๆชอบจานแรกนะที่เป็นทูน่าพอรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันเป็นทูน่าที่แบบ fresh ที่มันแบบ มันกินแล้วมันสดชื่นมากๆซึ่งไม่เคยกินทูน่าที่ไหนที่มันสดชื่นแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกประทับใจจานแรกมากๆนะคะแล้วก็ beef Wellington ก็ชอบแต่ไม่ว้าวเท่าทูน่าเพราะแบบเหมือน beef Wellington ก็เคยกินมาระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ทูน่าที่เป็นแบบเนี้ยไม่เคยเจอก็เลยรู้สึกประทับใจทูน่าจานแรกมากแต่ว่า beef Wellington ก็คือดี ดีแบบกินหมดจานเลยอะแล้วคือแบบหันไปมองโต๊ะข้างๆอะก็คือเขากินกันเหลืออะ ผู้หญิงที่นั่งข้างตังก็คือแบบเหลือแบบ1/3ของชิ้นน่ะแล้วก็คือแบบมามองตัวเองว่าเอ้าไอ้นี่อีนี่กินหมด <laughs> แบบ เป็นผู้หญิงที่กินหมดนะคะก็อะไรดีก็ลองมาดูนะคะลองจองคิวดูอันนี้ตังจอง3 เดือนอะไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังนานอยู่หรือเปล่านะคะก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ถึง 100,000 sub สักทีมันไม่ถึงสักทีหนึ่งมันบ้าไปแล้วอะไรเนี่ยดราม่าโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย